เดี๋ยววันนี้เมย์จะมารีวิวการทำ Colon นะคะ หรือว่าการ Detox ล้างลำไส้ที่โรงพยาบาลพานาซีพระรามสองค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องโทรจองคิวล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ เข้ามาถึงโรงพยาบาลครั้งแรกเราก็ตกใจมากเลยนะคะ ที่นี่คือเขาหรูมากเลยค่ะ เมื่อเรากรอกประวัติด้านนอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาเราเข้าไปด้านในค่ะ แล้วเราก็เข้ามานั่งรอแป๊บนึงนะคะ นึกว่าโรงแรมห้าดาวนะคะ ทุกคนดูดิ นั่งรอแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็จะมีคุณพยาบาลค่ะ เรียกเราเข้าไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันนะคะ เมื่อชั่งน้ำหนักวัดความดันเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะพาเราไปเจาะเลือดค่ะ แล้วเขาก็จะเอาเลือดเรานะคะ ไปใส่กล้องจุลทรรศน์นะคะ เพื่อตรวจดูค่าเม็ดเลือดของเรานะคะ ว่ามันจะมีลักษณะแบบไหน แล้วก็คือการไหลเวียนเลือดของเรานี่ดีหรือเปล่านะคะ แล้วคุณพยาบาลก็จะให้เราดูที่จอนะคะ แล้วก็จะบอกว่าลักษณะเม็ดเลือดของเราเป็นยังไง ส่วนผลเม็ดเลือดของเรานะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับคุณหมออีกทีนึงค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็มาสแกนร่างกายเราต่อค่ะ เพื่อจะดูว่าลำไส้เราขดตัวแบบไหนนะคะ
แล้วเราก็เข้าไปพบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็จะถามอาการเราเลยนะคะ ว่าที่มาทำเนี่ยเพราะอะไร แล้วก็จะซักอยู่ประมาณเกือบสิบนาทีได้ค่ะ หมอเขาก็จะหาสาเหตุหลักๆนะคะ ที่มันทำให้เราเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะดูจากผลเลือดจากการสแกนด้วยนะคะ เอามาประเมินโดยรวมกันหมดเลยค่ะ
เมื่อคุยกับคุณหมอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะย้ายไปอีกห้องนึงค่ะ เข้าสู่กระบวนการการทำ Colon แล้วค่ะ เมื่อเข้าไปในห้องนะคะ เขาก็จะให้เราเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ กางเกงที่ใส่ก็จะเป็นรูแบบนี้นะคะ ก็เอารูใส่ไว้ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมานอนรอบนเตียงเลยค่ะ ที่เนี่ยนะคะ พยาบาลเขาจะทำให้หมดเลยค่ะ ก่อนทำนะคะ ก็จะแนะนำวิธีการทำนะคะ แล้วก็การปฏิบัติตัวของเรานะคะ ว่าควรจะต้องทำยังไง และที่นี่นะคะ เขาจะไม่ได้ทิ้งให้เราทำเองนะคะ ก็จะมีพยาบาลคนนึงคอย คอยฉีดน้ำเข้าไปนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็จะคอยนวดท้องเพื่อขับให้มันออกมานะคะ การล้างลำไส้ของที่นี่นะคะ เขาจะไม่ได้ล้างแค่ส่วนล่างนะคะ เขาจะล้างถึงส่วนบนด้วยนะคะ ที่เมย์ดูรีวิวจากที่อื่นมานะคะ ที่ที่อื่นก็จะทิ้งให้เราฉีดน้ำเองใช่ไหมคะ แต่ที่เนี้ยพยาบาลเขาจะคอยฉีดให้นะคะ แล้วก็คอยนวดให้เราตลอดอ่ะ เขาทำอยู่เป็นระยะระยะต่อเนื่องเลยนะคะ คือใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ แล้วพยาบาลเขาก็จะคอยบอกเรานะคะ ของเศษที่ขับออกมาเนี่ย มันเป็นของเก่าหรือว่าของใหม่ที่มันตกค้างอยู่นะคะ หลายคนถามเลยนะคะว่าเจ็บไหมบอกเลยค่ะว่าไม่เจ็บนะคะ นอนสบายชิลๆเลยค่ะ หลังทำเสร็จแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีน้ำเกลือแร่ให้เราดื่มนะคะ หนึ่งขวดค่ะ แล้วก็จะมียาปรับสมดุลลำไส้ให้เรานะคะ กลับไปทานค่ะ ประมาณ ห้า วันนะคะ เช้าเย็นครั้งละ สอง เม็ดค่ะ ส่วนราคาค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ที่นี่เขาจะมีราคาโปรโมชั่นการทำครั้งแรกนะคะ คือราคานี้เลยค่ะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พอหลังทำเสร็จแล้วก็รู้สึกโล่งสบายไปเลยค่ะ